โอ้โห ไม้ใบสวยงามแบบนี้ฮะ เป็นไม้ที่น่าสนใจน่าเลี้ยง เป็นไม้มงคลนะ ไม้มงคลในการเรียกทรัพย์ โชคลาภ ชื่อว่าเตยทองฮะ ชื่อเขาเป็นมงคลนะ ก็เป็นไม้ที่ใบสวยงามนะเลี้ยงง่าย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชมไม้มงคลของน้าเล็กนะ ก็เป็นไม้ที่ถือว่า มีความสวยงามโดดเด่นตรงที่ใบของเขาเนี่ย มีลักษณะลายฮะ มองดูเผินๆก็ จะคล้ายกับพวก เศรษฐีเรือนในนะเพราะว่า ใบของเขาเนี่ย จะมีสีขาวอยู่ร่องกลางนะเนี่ย หลายคนก็โดนหลอกกันมาแล้วนะแต่ว่าก็อย่าไปคิดอะไรมากมายนะเป็นการเรียนรู้นะ แล้วก็ถือว่าเป็นไม้มงคลเหมือนกันนะ ใบของเขานี่จะแข็งนะเหมือนใบเตยเนี่ยแหละนะเนี่ย สวยงามนะ ใบใหญ่ยาวนะ ขอบใบจะเป็นสีเนี่ยฮะสีออกเขียวๆตรงกลางใบจะเป็นสีเหลืองทองนะสวยงาม ปลูกประดับเป็นกระถางโชว์สวยๆได้เลยฮะ ชอบแดดไหม ได้เลยฮะนะได้ทั้งในแดดได้ร่มรำไรได้หมดนะ ก็ ชอบดินปลูกที่เป็นดิน ระบายน้ำได้ดี เหมือนกันนะชอบดินชุ่มๆ ปลูกง่ายเป็นกอใหญ่ขยายเป็นกอเนี่ยโอ้โหสวยงามมากเลยฮะ และการแยกมาปลูกเนี่ยก็ แยกหน่อปักชำได้นะ ก็มาแนะนำกันฮะ ไม้มงคลที่ถือว่าปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะชื่อว่า เตยทอง ลองหามาปลูกกันฮะราคาไม่แพงนะ แต่ดูแลง่ายและก็ทนด้วย นะ ถ้าเป็นเศรษฐีเรือนกลางเนี่ย เลี้ยงยากมาก นะเล็กเลี้ยงไม่ค่อยรอดหรอกเพราะว่า เอาใจยากนะ ใบอ่อนแอแล้วก็มีสีขาวเยอะ สังเคราะห์แสงได้ไม่ค่อยดี เจอแดดแรงก็ใบไหม้ แดดน้อยก็ไม่เจริญเติบโต เลี้ยงยากจริงฮะ มันไม่เหมือนเนี่ย เตยทองหรือว่าเตยด่างเนี่ย เลี้ยงง่ายมาก และสวยงามแข็งแรงทนทาน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็พามาชมไม้สวยๆที่น่าเลี้ยงมาแนะนำกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ